ประกันสังคมแจ้งขอรับสิทธิประโยชน์ว่างงานโควิดพร้อมให้บริการ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามให้ Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายทศพล กฤษวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีการแพร่ระบาดระลอกใหม่ และมีแนวโน้มว่าจะมีการแพร่ระบาดมากขึ้น จนรัฐได้มีคำสั่งปิดสถานที่ ซึ่งเป็นสถานประกอบกิจการหลายประเภท ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการประกอบกิจการที่ถูกสั่งปิดกิจการชั่วคราว ซึ่งในการนี้สำนักงานประกันสังคมได้มีความพร้อมรองรับการให้บริการจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน เนื่องจากเหตุสุดวิสัยแก่ผู้ประกันตนตามกฎกระทรวงการได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน เนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากโรคระบาดติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งนายทศพลชี้แจงต่อไปว่ากฎกระทรวงดังกล่าวมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิต้องเป็นลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตนที่มีเงินสมทบครบ หก เดือนใน สิบห้า เดือน จึงจะเกิดสิทธิรับเงินกรณีว่างงาน แต่ไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างไม่ให้ทำงานเนื่องจากต้องกักตัวหรือเฝ้าระวังการระบาดของโรค หรือไม่ได้ทำงานเนื่องจากนายจ้างต้องหยุดประกอบกิจการ ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนนะคะ เนื่องจากทางราชการมีคำสั่งให้ปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ ทำให้ไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติ และลูกจ้างไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้น ให้ลูกจ้างดังกล่าวมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างรายวันโดยให้ได้รับตลอดระยะเวลาที่มีการกักตัวหรือเฝ้าระวังการระบาดของโรค หรือมีคำสั่งปิดสถานที่ดังกล่าว แล้วแต่กรณี แต่รวมกันไม่เกิน เก้าสิบ วัน ช่องทางการขอรับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานจากเหตุโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ สำนักงานประกันสังคมกำหนดให้นายจ้างและลูกจ้าง ซึ่งเป็นสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบ ดำเนินการขอรับได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ลูกจ้างผู้ประกันตนมีหน้าที่กรอกแบบขอรับประโยชน์ทดแทน สปส สองขีดศูนย์หนึ่งทับเจ็ด สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วนำส่งให้นายจ้าง ขอเน้นย้ำเรื่องเบอร์โทรศัพท์ติดต่อและเลขบัญชีธนาคารต้องถูกต้องด้วยนะคะ สอง นายจ้างมีหน้าที่ดำเนินการยื่นขอรับสิทธิว่างงานในระบบ e-service ดังต่อไปนี้ สองจุดหนึ่ง บันทึกข้อมูลในระบบ e-service บน ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยต้องบันทึกข้อมูลลูกจ้างตามแบบสปส สองขีดศูนย์หนึ่งทับเจ็ด และหนังสือรับรองการหยุดงานกรณีราชการสั่งปิด หรือกรณีกักตัวค่ะ สองจุดสอง รวบรวมแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทน สปส สองขีดศูนย์หนึ่งทับเจ็ด ของลูกจ้าง ที่ได้บันทึกแล้วในระบบ e-service บน ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เสร็จสิ้นตามข้อ สองจุดหนึ่ง นำส่งทางไปรษณีย์ตอบรับนะคะ ส่งไปยังสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ภายใน สาม วันทำการนับตั้งแต่วันที่บันทึกเสร็จสิ้นตามข้อ สองจุดหนึ่ง ค่ะ ซึ่งนายทศพลยังย้ำว่าในการขอรับสิทธิประโยชน์ว่างงานจากเหตุโควิด สิบเก้า นายจ้างและลูกจ้างผู้ประกันตนต้องดำเนินการตามข้อ หนึ่ง และข้อ สอง และขอย้ำว่าลูกจ้างผู้ประกันตนไม่ต้องเดินทางมายังสำนักงานประกันสังคม และหากดำเนินการดังกล่าว ครบถ้วนเงินจะโอนเข้าบัญชีภายใน ห้า วันทำการ และรอบตัดจ่ายกำหนดทุกสิ้นเดือนถัดไป จนกว่าจะครบวันที่สถานประกอบการมีการกำหนดปิด และเพื่อความชัดเจนขอย้ำว่าลูกจ้างผู้ประกันตนที่จะได้รับสิทธิดังกล่าวจะต้องเป็นกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าทำงานและนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างเท่านั้น นายทศพลยังกล่าวต่อไปอีกว่านายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กำชับให้สำนักงานประกันสังคมเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด รวมทั้งรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นจากผลกระทบภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ทุกด้าน เพื่อหาแนวทางการกำหนดมาตรการแก้ไขให้สอดคล้องกับมาตรการของรัฐบาล เพื่อเร่งเยียวยาและบรรเทาความเดือดร้อนนายจ้างและผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมในช่วงระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ให้มากที่สุดค่ะ จบข่าวค่ะ ใครที่ได้รับความเดือดร้อน ทั้งนายจ้างและลูกจ้างก็ดำเนินตามที่กล่าวไปข้างต้นนี้ คลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย